สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Super Fighter Girl นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมจำลองกันเป็น Spider Girl นั่นเองท่านผู้ชมครับมี Spider-Man ของค่ายนี้แล้วเนาะก็ชื่อว่า Super Fighter Man อะไรแบบนี้ถ้าผมจำชื่อเกมไม่ผิดนะเป็นค่ายเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้ก็จะเหมือน Super Fighter ที่เป็นอ่าภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนะครับแต่ตัวละครของเกมนี้จะเป็นตัวละครผู้หญิงแทนนั่นเองท่านผู้ชมครับอันเนี้ยเหมือนไอตัว Super Fighter ภาคแรกหรือภาคที่สองไม่รู้นะท่านผู้ชมครับที่เราต่อสู้ผ่านตัวภารกิจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ได้เป็น Open World เหมือนภาคสามที่มาเป็นภาคล่าสุดนะนี่ครับพอผ่านแบบนี้ท่านผู้ชมครับมันก็จะมีการอัพกงอัปเกรดหรือว่าแม้กระทั่งโปรโมชั่นที่เสนอมาอะไรแบบนี้นะครับนะแล้วก็ไม่เอานะเรารอปลดล็อกเอาก็ได้นะครับใช้เวลาไม่นานนักอ่าโอเคแล้วก็เปิดกล่องฟรีเอานะครับโอเคได้ประมาณนี้ทีนี้เราก็ไปกด play ต่อลุยด่านต่อไปนะครับมันจะมีการอัปเกรดในส่วนของตัวละครเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นตัวนี้เริ่มมีตัวละครที่สามารถใช้อาวุธได้แล้วท่านผู้ชมครับช่วงนี้เกมค่ายใหญ่ไม่ค่อยมีนะเออก็เลยลองพยายามหาเกมแปลกๆมาแนะนำแล้วกัน <laughs> เกมนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เปิดมาสักประมาณ สามสี่ เดือนได้นะ ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็ลองเอามาแนะนำกันดูนะ ถือว่าเป็นที่น่าสนใจนั่นเองท่านผู้ชม เพลงกันต่อเลย แล้วก็มีฮีโร่ตัวอื่นให้ปลดล็อกด้วยนะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โดนเฉย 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 ตัวละครเรายังไม่ค่อยมีท่าไม้ตายอะไรนะ เพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดไม่ใช่ไม่อยากอัพไม่มีตังค์ <laughs> เฮ้ย มันโหดไปแล้ว มันโหดเกินไปแล้ว ทำไมกดโดดออกมาไม่ได้ มันดูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ลูกพี่ skill ลูกพี่ดูดเกินไปหรือเปล่า ไม่ไหวแน่เลย เนี่ย ไม่ต้องหลบอ่ะ คือถ้าโดนคือ skill แทบจะดูดเนี่ย เนี่ยเราแตะแค่สองชุดเองเรียบร้อยครับ เราเนี่ยเรียบร้อย โอเค ยังยังอีกนิดนึงเฮ้ย ชนะเฉย เป็นไปได้ <laughs> นิดเดียวนะ เราจะได้ลองตัวละครนี้ด้วยนะ เดี๋ยวรอก่อน ฟรีนะครับนะเดี๋ยวทีนี้นะครับ เรามาดูการอัปเกรดนิดนึงนะครับ เราจะอัปเกรดตัวฮีโร่เนี่ยเพื่ออัพ skill นะอ่าเอาอันนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บ เดี๋ยวคันนี้ โอ้โหโอ้โห อัพไม่ได้ยังอัพไม่ได้ ไปต่อเลยครับ นี่ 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 ดึง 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 แล้วก็ อือหือ มีตัวล็อกเป้ามาอีกแล้ว อือหือ ปึ๊บ นี่ นี่ ปึ๊บ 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 นี่นี่ นี่ เรียบร้อยไปนะครับผ่านกันแบบ easy เลยนะผู้ชม เฮ้ยแปดสิบแล้วนะเราจะได้เล่นตัวละครคือตัวละครหลักเป็นตัวละครผู้หญิงแต่ตัวละครที่เราเล่นได้อีกนี่เป็นตัวละครผู้ชายเฮ้ย น่าจะทำเซตตัวละครผู้หญิงทั้งหมดนะจะแจ่มกว่านี้อีก นี่นี่นี่โดนเข้าไปนี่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  นี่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  นี่ ฟึบฟึบฟึบ นี่นี่ นี่ อยู่ไหนเอ่ย ฟึบ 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 นี่ อืม มาที่ฮีโร่ เราสามารถปลดล็อกฮีโร่ตัวใหม่ได้แล้วนะครับทำการอัปเกรดเลย อ่า เฮ้ยเงินไม่พออัปเกรดเลยนะครับเราเล่นฮีโร่ตัวนี้ดูนะผู้ชมแล้วก็มีไอรอนแมนนะครับให้ลองด้วยนะ สรุปเราอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนหรืออยากเล่นฮีโร่ตัว นี่ มันก็ตึงๆนะฮีโร่ตัวนี้ตึงไหมเนี่ยตึงไหมเนี่ย นี่นี่เอฟฟองเอฟเฟกมาเต็มนะครับกัปตันอเมริกาแบบเขาเรียก no name นะครับไม่ได้แบบโหดมากนะ เรียบร้อยไม่รู้ให้ลองตลอดหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวละครอยู่กับเราตลอดหรือเปล่าเนี่ยก็มีปลดล็อก ไอรอนแมนนะครับหรือไอรอนแมนด้วยนะ เฮ้ยก็น่าจะอยู่ตลอดนะแต่ว่าเราอยากเล่นตัวละครอีกตัวหนึ่งอะเราเล่นตัวนี้ดีกว่านะครับเพื่อทำการอัปเกรดปลดล็อกการเป็นสไปเดอร์แมนที่แบบดูดีขึ้นโอ้โห skill มัน มันโหดไป เดี๋ยวเลือก skill ก่อน เอ่อเอาแบบนี้ดีกว่า เราเล่นตัวนี้นะครับเพราะว่าไอตัว Super Girl ของเรานะไม่ work นะ มันอัปเกรดแพงไปหน่อย นี่ นี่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  นี่ฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ หลบเรียบร้อยครับสบายสบาย ทึบทึบทึบนี่ เรียบร้อยไปแบบสวยงามนะครับตามท้องเรื่องเนาะ ตัวนี้มันเพิ่มโคตรแบบโคตรยากเลยนะเพิ่มอ่าทีละนิดนะครับ อ่าไม่มีในการอัปเกรดทุกพี่ ลุยกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเจอเจอบอสกันแล้วเราเจอบอสกันแล้วเราจะเจอบอสกันแล้ว จัดไปไว้รุ่น จัดไปไว้รุ่น จัดไปไว้รุ่นจัดไป นี่นี่นี่ ฟึบ นี่โอ้โหโดน ฟึบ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  นี่แน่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 นี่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 โอ้โหตีไม่โดน ตีไม่โดนอ่ะเรียบร้อยครับทำไมบอสไม่สู้เราเลยวะ <laughs> อันนี้ขึ้นทีละสิบนะก็ต้องเล่นไปเรื่อยนะครับเราจะปลดล็อกตัวละครเนาะหรือเราสามารถกดดู ad ของเขาได้ พอกดดูตัวอ่า ad ภายในเกมเรียบร้อยนะท่านผู้ชมมันจะได้เงินคูณสองเนาะแต่ข้อเสียก็คือต้องดู ad นั่นเองท่านผู้ชมนะเรามาเล่นที่ด่านสิบเอ็ดกันต่อ ปึ๊บด่านมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจริงๆอยากให้ทำแบบนี้เป็นภาคสามมากกว่านะเออมีตัวละคร Super Girl แบบนี้ก็ได้นะ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะ Super Girl ไม่ใช่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะ Spider Girl เออผมพูดผิดนะไม่พูด Super Girl เฉยเลยจริงๆมัน Spider Girl นะครับ นี่ นี่ ก็จบกันแบบเรียบร้อยแบบ easy ท่านผู้ชมครับไม่น่าจะปลดล็อกไอตัวนี้ก่อนนะ นะนี่ปลดล็อกท่าแล้วนะครับ มา ปลดล็อกท่าใหม่ๆแล้ว นี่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 โลบินหน่อยไงลูกเพ่โลกบินหน่อย นี่โลบินหน่อยเราจะใช้แต่โลบินได้ไหมเนี่ยมันก็จะช้าไปหรือเปล่า นี่นี่โอ้โหโดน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 แล้วล่ะโดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่โอ้โห สุดจัดจริงๆเลยท่านผู้ชม นี่โอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูเนาะ การอัปเกรดของตัวละครนะครับ จริงๆอ่ะมันจะมีแบบอ่าหลายขั้นอยู่นะเห็นปะมันจะค่อยๆปลดล็อกนะครับมันจะมีท่าใหม่ๆเพิ่มเติมแต่ตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวภาคแรกของไอตัว Super Fighter ตัวละครผู้ชายนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่ตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวปลดล็อกจะเหมือนกันเลยนะกัปตันอเมริกาแล้วก็ตัวสไปไอตัวไอรอนแมนนะครับหรือไอรอนแมนนะประมาณนี้แหละ shop นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นการเติมนะประมาณนี้ใครสนใจเกมประมาณนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ